โซดาสิงห์
ช่วงที่2รายการแล้วครับกับช่วงเมนูดีทุกที่ทุกวันนะผมหาเหยื่อได้แล้วต้องบอกว่าหาเหยื่อเพราะเมื่อกี้เขาไปหาน้องเขาน้องเขาเพิ่งจอดมอเตอร์ไซค์เขาพยายามบิดหนีเขาคิดว่าผมจะไปทำร้ายเขาหรือเปล่าเปล่านะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไร
ชื่อชาติครับ
ชื่อชาติ
ครับผม
ชาติอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับ
ชาติงั้นถามนิดนึงคือตอนนี้พี่อยากได้ร้านอาหารเด็ดๆชาติรู้ร้านอาหารเด็ดๆแถวนี้ไหมที่บอกว่าแบบเจ๋งๆแบบพี่ต้องไปลองร้านนี้มีไหม
มีครับ อยู่
ชื่อร้าน
คิวยาทะ
กิวยัด
ครับผม
เป็นร้านแบบไหนอ่ะเป็นร้านแบบ
อาหารปิ้งย่างอะ
ปิ้งย่าง
ครับ
อร่อยเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคฮะกิวยัดสไตล์ปิ้งย่างเดี๋ยวเราไปกินกิวยัดกันนะฮะแต่ตอนนี้เอานี่มาเลย มาข้าวพันดีฮะรับกลับบ้านไปเลยนะครับผมได้ร้านอาหารมาแล้วฮะกิวยัดฮะสไตล์ปิ้งย่างน้องชาติบอกมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยดีกว่าวันนี้ขอบคุณน้องมากนะ
ครับ
เอาละครับรายการ Eat Clean กินเรียบในวันนี้แน่นอนฮะผมพาไปกินมา2ร้านจัดหนักมาแล้ววันนี้อิ่มหนำสำราญแน่นอนฮะมาอยู่ตรงนี้เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากนี้ฮะ71แบดมินตันออกกำลังกายกันนิด เป็นนี่ฮะกิวยัดวันนี้ผมพามากินบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่แบบซีฟู้ดแบบชิลๆปิ้งย่างอย่างนี้เลยน้องชาติบอกว่าเด็ดเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมฮะผมเข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำความรู้จักเจ้าของร้านกันสักนิดครับสวัสดีครับพี่ดอครับ
สวัสดีครับมอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดอครับแนะนำตัวเองชื่อจริงหน่อยพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับผม ชื่อวัฒนากรทิพย์จรครับ
เป็นเจ้าขอ
ชื่อเล่นชื่อดอสเป็นเจ้าของร้านกริลยาร์ดครับผม
งร้านเลย กิวยัดเป็นของพี่เลย
ใช่ครับผม
ร้านเนี้ยเปิดมานานหรือยัง
ร้านนี้เปิดประมาณปีครึ่งครับผม
feedback กระแสตอบรับเป็นยังไงฮะในปีครึ่งที่ผ่านมา
ก็ ค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีใช่ครับกระแสตอบรับส่วนใหญ่ร้านก็
ค่อนข้างดี
คนจะรู้จักเราจากพวกโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับพอดีว่ามีหลายเว็บไซต์เข้ามาทำรีวิวแล้วก็ได้มาทานอาหารที่ร้านเราเขาก็เลยทำรีวิวมันก็เลยกลายเป็นการแชร์ต่อคนก็เลยรู้จักร้านเราใช่ครับ
เป็นกระแสเป็นอะไรไปเรื่อยแต่จริงๆคือไม่ต้องมีกระแสก็ดังฮะเพราะว่าบรรยากาศร้านก็น่านั่งแบบว่าชิลๆสบายๆปิ้งย่างพูดถึงเมนูหน่อยที่วันนี้บอกว่าจะให้ผมมาชิมเนี่ยพี่มีเมนูอะไรแนะนำฮะทั้งปิ้งย่างหรืออะไรก็ได้
น่าชิลน่าชิลครับ ก็ที่ร้านเราก็จะเป็นปิ้งย่างซีฟู้ดเตาถ่านวันนี้เราจะจัดชุดฮอตฮิตให้
จุดฮอตฮิตมันยังไงฮะมันมีอะไรมันพิเศษยังไงฮะ
คือความพิเศษของชุดนี้มันก็คือจะมีความหลากหลายคือจะมีรวมทุกอย่างเลยคือเป็นรวมทะเลความสดมาอยู่ในนั้นหมดเลย
คือมีหลายๆอย่างรวมกันแต่เมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วมีกุ้งลายเสือมีอะไรมีเต็มไปหมดเลย
คือมีหลายอย่างมีหลายอย่าง ใช่ครับ ใช่ครับมีกุ้งลายเสือมีกุ้งก้ามกรามมี หอยเชลล์ญี่ปุ่นปลาหมึกหอยแครงหอยหลอดอะไรแบบนี้นะครับไฮไลท์ก็จะเป็น
อ๋อ
กุ้งมังกร
กุ้งมังกร
มีกุ้งมังกรด้วย
lobster วันนี้มี lobster ให้กินด้วย
lobster ใช่ครับผม
นี่แหละฮะความเด็ดของซีฟู้ดแบบพรีเมียม
เดี๋ยวบวกให้ด้วยเดี๋ยวจะมี จะมี ซีฟู้ด bomb ด้วยครับ
ซีฟู้ด bomb คืออะไรฮะ
ก็คือเป็นทะเลผัดซอสราดซอสของเรา ที่ตอนนี้เห็นทานกันหลาย ๆ ที่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองหมดเลย ผมจะกินให้ไม่เหลือแล้วพี่ดอสเอาว่าไงวันนี้ขอบคุณพี่ดอสมากเลยครับ
<laughs> ยินดีฮะ ครับผม
ไปกินซีฟู้ดกันเลย พาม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 นี่ครับคุณผู้ชมชุดใหญ่เหมือนที่พี่ดอสบอกเลย ใหญ่จริง ๆ ดูโอ้โห นี่ฮะนี่คือซีฟู้ดชุดที่เขาบอกว่าฮอตฮิตที่สุด และนี่คือซีฟู้ด bomb เราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ก็มีปู มีปลาหมึก มีเป็นหอยหลอดด้วยหอยหลอด มีเป็นหอยหลอด หอยเสียบ หอยเชลล์ หอยแมงภู่มีกุ้งลายเสือ และนี่ฮะขาดไม่ได้เลย นี่คือพระเอกของเราในวันนี้ กุ้ง lobster ตัวเดียวแทบเต็มกระทะ กุ้งลายเสือฮะนี่ก็ต้องกิน ตามด้วยหอยฮะโอ้โหดูไซส์ดูไซส์นี่ไงเหมือนที่พี่ดอสเขาบอกไว้ว่าซีฟู้ดเนี่ยมันคล้ายๆกันหมด แต่มันอยู่ที่ความสดและขนาด ช่วงระหว่างรอซีฟู้ดเราจะไม่รอช้าฮะมากินซีฟู้ด bomb กัน นี่ฮะคุณผู้ชมได้แล้วฮะนี่ฮะซีฟู้ด bomb ราดซอสอีกสักนิดนะครับ คือมันสดมาก ก็ผ่านเวลามาสักพักแล้วครับคุณผู้ชมจนทุกอย่างที่เราย่างมันสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเซตแรกเนี่ยลงมาและกิน ลุยกันเลยครับคุณผู้ชม lobster เน้นๆฮะหนึ่งคำโตๆ อร่อยมาก ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะถ้าใครมากินกิวยาร์ดผมบอกเลยว่าน้ำจิ้มสองแบบของเขาคนละสไตล์เลย ตัวสีเขียวเนี่ยคือรสชาติจะออกเปรี้ยว เป็นซีฟู้ดแบบเปรี้ยวๆ อมหวานนิดๆ คนที่ไม่ชอบเผ็ดมากแนะนำตัวนี้ ส่วนตัวสีแดงเนี่ย เผ็ดนำแต่ว่ามีความเปรี้ยวแต่ไม่เท่าตัวนี้ ใครชอบเปรี้ยวๆ สีเขียวฮะ อร่อยมาก กินกันมาเต็มอิ่มแบบนี้แล้วซีฟู้ดแบบจัดหนักแล้ว ไปพบกับเครื่องดื่มดับกระหายกันหน่อยในช่วงนี้เลยฮะซ่าดับกระหาย by โซดาสิงห์ไปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับอยู่ในช่วงซ่าดับกระหาย by โซดาสิงห์กับผมไซมอนแคสเลอร์ครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเครื่องดื่มซ่าดับกระหายกันครับ ไปดูข้างในกันเลย สวัสดีครับพี่แป้มครับ
สวัสดีครับ
เจอกันทุกอาทิตย์เลยนะฮะ
ครับผม
พี่แป้มครับวันนี้มีเครื่องดื่มซ่าๆดับกระหายเป็นเครื่องดื่มอะไรครับ
ครับวันนี้เครื่องดื่มจะชื่อเป็น Flower Scent นะครับผมส่วน
Flower Sense
ใช่ส่วนผสมก็จะมีเป็นน้ำว่านหางจระเข้แล้วก็ มีเป็นกลิ่นดอกไม้จาก Elderflower กับมะลินะครับผมผสมกันแล้วก็ top up โซดาสิงห์เหมือนเดิมครับผมเพื่อความสดชื่น
แล้วรสชาติล่ะครับ
หอมหวานทานง่ายครับผม
คนที่ชอบกินจะเป็นแบบผู้หญิงหน่อยจะมาสั่งเลย Flower Sense ขอ
สดชื่นครับสดชื่น ใช่ผู้ชายก็ทานดีใช
Flower Sense แก้วหนึ่ง
่ ถูกต้อง
หอมหอม
ถูกต้อง
ละมุนละมุนวันนี้แบบละมุนละมุนหอมหอมกลิ่นดอกไม้
ครับผมครับ
โอเคฮะพี่แปมฮะถ้างั้นจัดให้ผมเลยผมอยากขอสักแก้วหนึ่งมาให้ผมแบบสดชื่นหน่อย
ได้เลยครับ ครับผม
ไปดื่มกันเลยฮะ Flower Sense
ครับ
เสนอนี่เลยครับเครื่องดื่มดับกระหายของเราในวันนี้ Flower Sense นี่ ข้างบนมีวุ้นมะพร้าวอยู่ด้วย สดชื่นมากและยิ่งมีวุ้นมะพร้าวอยู่ข้างบนมันแบบ หนึบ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 เครื่องดื่มซ่าๆดับกระหายแบบนี้ผมมีมาให้ทุกสัปดาห์นะครับแต่สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมนะครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนครับโซดาสิงห์ครับแล้วก็ที่นี่นะครับมูบา
น้ำดื่มสิงห์